ข้าพเจ้านางสาววิทุพันธ์แกะสุวรรณ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดบางเสาธง ขอปฏิญาณว่าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต โปร่งใส รับฟังเสียงประชาชนจากทุกภาคส่วน จะยึดมั่นในหลักคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักธรรมาภิบาล ยึดถือและปฏิบัติตามนโยบายต่อต้านคอร์รัปชัน ไม่ใช้อำนาจหน้าที่เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ที่มิควรได้ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ไม่ยอมเป็นเหยื่อการรับสินบน ไม่รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ No Gift Policy หรือประโยชน์อื่นใดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย จะยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่เพิกเฉยต่อการทุจริตคอร์รัปชัน มุ่งสร้างค่านิยมการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างเป็นวัฒนธรรมองค์กร โรงเรียนวัดบางเสาธง No Gift Policy.